คืนคริสต์มาสอีฟในกรุงเทพเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ และเสียงหัวเราะของผู้คนที่กำลังฉลองความสุขร้านอาหารหรูใจกลางเมืองแห่งหนึ่งสว่างไสวไปด้วยแชนเดเลียร์ราคาแพง โต๊ะส่วนใหญ่เต็มไปด้วยครอบครัวคู่รักและกลุ่มเพื่อนที่ยิ้มแย้มแต่มีโต๊ะหนึ่งตั้งอยู่ใกล้หน้าต่างที่นั่นมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่เพียงลำพังเขาสวมสูทเรียบหรูนาฬิกาบนข้อมือบ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิต เขาคือซีอีโอของบริษัทข้ามชาติผู้คนรู้จักชื่อเขา แต่ไม่มีใครรู้ว่าในคืนนั้นหัวใจของเขาเงียบเหงาเพียงใด เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นผู้คนเดินผ่านไปมาบางคนหัวเราะบางคนกอดกันบางคนถือของขวัญความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาในใจเขานึกถึงวัยเด็กวันที่เคยมีครอบครัวครบถ้วนเคยมีเสียงหัวเราะรอบโต๊ะอาหาร แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสำเร็จการทำงานและเงินทองกลับพาเขาออกห่างจากทุกสิ่งที่เรียกว่าความอบอุ่น ในขณะที่เขากำลังจะตักอาหารคำแรก เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งก็ยืนอยู่ข้างโต๊ะ เด็กชายสวมเสื้อผ้าเก่าๆสีซีดมือหนึ่งจับมือแม่อีกมือจับถุงพลาสติกใบเล็กแม่ของเด็กดูอิดโรย แต่แววตาอ่อนโยนเด็กชายมองชายในสูทด้วยสายตาไร้เดียงสาก่อนจะเอ่ยคำถามที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล คุณลุงครับ พวกเราขอกินข้าวด้วยได้ไหมครับ ทั้งร้านเงียบลงชั่วขณะแม่ของเด็กรีบขอโทษเสียงเธอสั่นเธออธิบายว่าพวกเขาไม่มีที่ไปในคืนคริสต์มาสอีฟนี้แค่อยากให้ลูกได้กินอาหารอุ่นๆสักมื้อซีอีโอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกระแทกหัวใจเขามองหน้าเด็กชายเห็นรอยยิ้มเล็กๆที่เต็มไปด้วยความหวังไม่ใช่ความโลภไม่ใช่การขอทาน แต่เป็นคำขอที่บริสุทธิ์ เขาลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะลุกขึ้นยืนและดึงเก้าอี้ออกนั่งสิครับโต๊ะนี้ใหญ่เกินไปสำหรับผมคนเดียว เขาพูดด้วยเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความอบอุ่นที่เขาเองแทบไม่รู้ว่ามันยังอยู่ในตัวเขา แม่ของเด็กน้ำตาคลอเธอขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเด็กชายยิ้มกว้างดวงตาเป็นประกาย เมื่ออาหารมาเสิร์ฟเด็กชายไม่รีบกินเขาหันมาถามซีอีโอว่าลุงสบายดีไหมคำถามง่ายๆ แต่ทำให้ชายผู้ผ่านการประชุมระดับโลกมานับไม่ถ้วนต้องกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากไม่มีใครถามเขาด้วยความจริงใจแบบนี้มานานแล้ว ระหว่างมื้ออาหารเด็กชายเล่าเรื่องโรงเรียนเรื่องความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลแม่เล่าอย่างเขินอายถึงชีวิตที่ต้องสู้ทุกวันซีอีโอฟังอย่างตั้งใจเขาหัวเราะเขายิ้มและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเขารู้สึกว่าอาหารมีรสชาติจริงๆไม่ใช่เพราะราคาแพง แต่เพราะมีคนร่วมโต๊ะ เมื่ออาหารจบเด็กชายหยิบขนมปังก้อนเล็กๆใส่ถุงพลาสติกแม่กำลังจะห้ามแต่ซีอีโอกลับยิ้มและบอกให้เขาเก็บไว้เพื่อพรุ่งนี้เช้า เด็กชายพยักหน้าอย่างดีใจก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งหัวใจของชายผู้ประสบความสำเร็จสั่นไหว ขอบคุณนะครับลุงคืนนี้เป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดของผม หลังจากพวกเขาเดินออกไปซีอีโอนั่งนิ่งอยู่ครู่ใหญ่เขามองโต๊ะที่เคยว่างเปล่าในใจตอนนี้มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมายกเลิกการประชุมบางส่วนโทรหาคนที่เขาไม่ได้ติดต่อมานานเขาเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การนั่งอยู่คนเดียวในร้านหรูแต่คือการมีหัวใจที่เปิดรับผู้อื่น คืนนั้นชายผู้มีทุกอย่างในโลกธุรกิจได้รับของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดจากเด็กชายที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากความจริงใจและตั้งแต่นั้นมาทุกคืนคริสต์มาสอีฟเขาจะกลับมาที่ร้านเดิม ไม่ได้นั่งคนเดียวอีกต่อไปแต่เพื่อรอแบ่งปันโต๊ะแบ่งปันอาหาร และแบ่งปันความเป็นมนุษย์ให้กับใครสักคนที่ต้องการมันที่สุด